สวัสดีครับแม่ครัว
สวัสดีค่ะ
แม่ครัวคนสวย
สวัสดีเจ้า
<laughs> ทำอะไรครับ อือหือ
ขนมเส้น น้ำเงี้ยว
อื
ขนมเส้นน้ำนิ่ง
ม ครับ ขนมเส้นนะครับ ขนมเส้นขนมจีน พี่น้องทางอีสานเป็นฮ้องว่าข้าวปุ้นนะ
ข้าวปุ้น
ครับ วันนี้สูตรน้ำเงี้ยวนะครับ ขนมจีนน้ำเกี๊ยว <laughs> น้ำ
น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวนะครับ กินกันลำๆนะครับ วันนี้มาชิมฝีมือน้องกุ้งไทรัฐนะครับ เอฟ ซี ครับ มาแล้ว
มาแล้ว
ขนมเส้นขนมจีนนะครับ วันนี้อยู่กับน้องพัชรีศรีล้านนานะครับ น้องกุ้งไทรัฐนะครับ ศิลปินจ้างซอ วันนี้ทำขนมเส้นให้ลุงขี้เมากินนะครับ
ลองจิ้มฝีมือนะเจ้า จะลำกับวัด
ปะโถโถลองมาบลำกัน
ลำลำลำ
<laughs> โหลดเอาบ้านตันกันแล้วกันนะเนอะ
อ่าอันนี้
โอ้
ของเคียง
มีมีแค่หมูด้วยนะครับ
เครื่องเคียง
นี่ เนี่ย แม่สีเรือนนะครับ คนยุคนี้ต้องทำกับข้าวเป็นนะครับทำกับข้าวบ่เป็นกับนักแกกันเนาะทำกับข้าวบ่เป็นนี่มันได้ละคนรุ่นนี้นะทำเป็นทุกอย่าง
เจ้า
นะ ลำแน่ครับมันลำให้มันหู้ไปกา
ลำก็เจ้า
ลำครับ
กินนักๆเด้อ
ครับ
ลักเมียมาแอวมึงเหรอ
จะไปอู้ถึงเมีย ถ้าได้ยินเขาว่าเมียแล้วนะ สยอง <laughs> รับรองเมียบุมู
แน่ใจ
เพราะว่าไอ้รักมา
น้องบักฮูเกี่ยวเนอะ
บ่เป็นอย่างน้อง มาเมินเมินมาลูก
จะไปมาเจือนะ
มาเจือ มาจิมหู้ข่าวว่าน้องกุ้งไทรัฐแปลงขนมเส้นนะครับ ก็เลยมากิน
เจ้า
กว่าจะฝ่ามาได้นะ รถติด ฝ่าจุเมีย <laughs> จุเมียบอกว่าวันนี้อัน จะไปทำบุญเนี่ย
อ๋ออันไหนหมอ
จะไปทำบุญไปกบไปป่า มาปล่อยกุ้ง
เอากินนักๆเด้อ
อืม นั่นเหรอครับ
อันนี้เป็นยอดอ่อนทานตะวัน
อืมยอดอ่อน
เจ้า
ทานตะวันที่เป็นดอกนั่นนะ
แม่นแม่น
อืม
ส่วนมาก ถ้าบางคนเปิ้นบ่มักถั่วงอกบ่มักกะหล่ำเปิ้นก็จะกับยอดอ่อนทานตะวัน
อ๋อ อ๋อนี่มันมีถั่วงอกเอาถั่วงอกใส่นี่นะ
เจ้า เจ้า เพราะว่าน้องส่วนมากน้องบ่กินกะหล่ำ
มาครับ เอฟ ซี มากินด้วยกันลำๆครับผมขอบคุณนะครับ อืม